เมื่อเราได้หัวนะคะ หัวหมีนะคะ เราได้หัวมาแล้ว ต่อไปนะคะ เราจะทำส่วนตัว ต่อไปจะเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ เราจะมาขึ้นที่ 6x ค่ะ ขึ้นก้นหอยนะคะ พันนิ้วค่ะ ได้หน้าตาแบบนี้แล้วนะคะ เราพันเกี่ยวขึ้น แล้วก็ปลด1ครั้งนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะถัก 6x ค่ะ จิ้มลงไปค่ะ เกี่ยวขึ้น ให้มี2ห่วงนะคะ แล้วก็ปลดค่ะ ทั้งหมด6ครั้งค่ะ 3 4 5 และ 6 นี่ แล้วรูดปิดนะคะ ใครที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ สำหรับหมีตัวนี้นะคะ แล้วขึ้นก้นหอยไม่เป็นนะคะ ให้ไปดูคลิปขึ้นก้นหอยนะคะ ที่แอมทำไว้แล้วนะคะ หรือเดี๋ยวแอมแปะไว้ตรงนี้ให้ โอเค เราจะไม่ถักจบแถวนะคะ เราจะถักแบบวนนะคะ แบบวนไปเลย เรามาจิ้มที่หลักแรกนะคะ เราถักแถวที่2ค่ะ ถัก 6V ค่ะ 6V ก็คือ x 2 ครั้ง ใน1ช่อง นับเป็น 1V ถักช่องถัดไป V ที่2 3 4 5 และ 6 เมื่อครบแถวแล้วนะคะ แถวต่อไปค่ะ ถัก 1x 1v ค่ะ ช่องแรกถัก x ค่ะ ช่องที่2ถัก v ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเป็น 1v ค่ะ ช่องต่อไปก็จะเริ่มใหม่นะคะ นับ 1x และ 1v วนจนครบ 6 รอบนะคะ 1x 1v ทำไป 6 เซตค่ะ หรือจนจบแถว เมื่อครบแถวแล้วนะคะ ถ้าใครดูแถวไม่ออก ให้ทำเหมือนเดิมก็คือใช้ marker คั่นไว้ แต่ก่อนที่จะคั่นนะคะ ให้ถักหลักแรกก่อน แถวต่อไป ถัก 2xV ค่ะ x ที่ 1 ก่อน ถัก x ที่ 1 ค้างไว้นะคะ แล้วก็คั่นห่วง แบบนี้ ได้ 1x แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะว่าถักไป 1x แล้วต่อไป x ที่ 2 และ 1v แล้วก็ถักวนไปเรื่อยๆค่ะ 1x 2x และ 1v ถักไปจนครบแถวเลยค่ะ เมื่อชนเข็มกลัดนะคะ ก็คือครบแถวพอดี เอาเข็มกลัดออก แถวต่อไป ถัก 3x v ถัก x ที่ 1 ก่อน แล้วคั่นห่วง x ที่ 1 แล้วนะคะ ต่อไป x ที่ 2 ค่ะ ต่อไป x ที่ 3 และ 1v นี้แล้วก็ถักวนไปนะคะ 1 รอบค่ะ 3xV ค่ะ 1 2 3 V 1 2 3 V ถึงแถวที่8 ดีจัง เสียงดังกับเราอะ แถวที่6นะคะ 6 7 8 3 แถวนี้นะคะ ถัก X อย่างเดียวค่ะ กลัดไว้ก่อน ถ้ากลัดแบบนับแถวนะคะ ก็คือกลัดไว้ข้างล่าง เพราะว่าเราจะไม่ถอดออกนะคะ จนกว่าเราจะถักช่วงนี้เสร็จ เราก็ถัก X ไปทุกหลักเลยค่ะ เมื่อครบแถวแล้วเห็นไหมคะ เราจะไม่ต้องถอดเข็มกลัดออก เราก็ถักไปเลย ต่อไปเป็นแถวที่9ค่ะ ถัก 4x นะคะ ถัก x แรกก่อน 1 ขั้นไว้ หลุดเลย 4x ค่ะ 1 แล้ว 2 3 4 ต่อไปนะคะจะถัก A 1 ครั้งค่ะ และ 2x นะคะ A เสร็จแล้ว x ไป2ครั้งค่ะ x ที่ 1 x ที่ 2 แล้วก็ทำซ้ำนะคะ ช่วง A และ 2x เนี่ยค่ะ ทำไป 5 ครั้ง เมื่อกี้เป็นเซตแรกแล้วนะคะ ต่อไปเซตที่ 2 ทวน A ใหม่อีกรอบนะคะ A ก็คือสกิดขึ้น 1 เส้น 2 แบบนี้นะคะ สกิดขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วปลด และปลดอีกทีหนึ่ง A และ x 2 ค่ะ x 1 x 2 เป็นเซตที่ 2 ต่อไป A เซตที่ 3 เกี่ยวขึ้น แล้วบิดเข็ม เกี่ยวขึ้น พัน ดึงผ่าน พัน แล้วก็ปลดอีกทีนะคะ แล้วก็ 2x ค่ะ x ที่ 1 x ที่ 2 เป็นเซตที่ 3 ต่อไปเซตที่ 4 ค่ะ A และ 2x ต่อไปเซตที่ 5 A และ 2 x ต่อไปนะคะ เราถัก A ค่ะ A อีก 1 ครั้ง แล้วก็ x ไป 4 ครั้งค่ะ ก็จะจบแถวพอดี 2 3 4 ต้องจบแถวพอดีนะคะ ใครจบแถวไม่พอดีนะคะ หรือว่าขาดหรือว่าเกินนะคะ แปลว่าผิดนะคะ ให้วนกลับไปเริ่มใหม่ในแถวนี้นะ เขาจะเริ่มงุ้มเข้าแล้วค่ะ ต่อไป 2 แถวนะคะ 10 และ 11 นะคะ แถวที่ 10 และ 11 ถัก x อย่างเดียวค่ะ จิ้ม x แรกไว้ก่อนถัก x ไป 2 แถวค่ะ ครบ2แถวแล้วนะคะ ต่อไปแถวที่ 12 ค่ะ ถัก 2xA ค่ะ วน1รอบก็จะเท่ากับ 6 เซตนะคะ จะนับเซตหรือจะนับให้ชนรอบก็ได้นะคะ 2x ค่ะ x ที่1 x ที่2 และ a ต่อไป เริ่มนับใหม่นะคะ ก็ x ที่1 2 และ a วนให้ชนรอบนะคะ จะจบที่ a เสมอนะคะ 1 2 และ a จะจบที่ a เสมอนะคะ นี่ ต่อไปแถวที่ 13 14 ค่ะ เราถัก x อย่างเดียว x 1 2แถวนะคะ แถวที่ 13 กับ 14 แล้ว ต่อไปแถวที่ 15 ค่ะ ถัก 1x และ 1a นะคะ วนไป1รอบค่ะ พักห่วงไว้นะคะ แล้วก็มายัดใยโพลี เหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆใส่ ลงไป ถ้ามีอุปกรณ์ช่วย ก็ใช้ ไม่มีก็ใช้มือ อย่ายัดจนกลมจนลืมทรงนะคะ ทรงเขาจะเป็นแบบนี้ เป็นเหมือนถั่ว แบบนี้ จะมีเว้าตรงนี้นิดนึงค่ะ เพราะว่าถ้าเรายัดจนเต็มนะคะ เขาก็จะป่องได้แบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าเราอยากให้เขายังมีทรงอยู่ ตรงนี้เป็นพุงของเขานะคะ ต่อไปนะคะ แถวสุดท้ายของตัวค่ะ ถัก 6A 6A นะคะ เราจะไม่กลัดแล้วนะคะ นับเอานะ A ที่1 A ที่2 3 4 5 และ 6 จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราตัดไหมเลย ตัดเหลือปลายไว้สัก 20 เซนนะคะ ชอบเหลือปลายไว้เยอะหน่อยจะได้เผื่อเย็บเผื่อเก็บ ถักตุ๊กตาไม่อยากให้ประหยัดไหมเลย เพราะว่าเวลาเย็บเนี่ยมันอาจจะแบบ เย็บได้น้อย บางคนแบบพยายามตัดสั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่ดีนะคะ เพิ่มอีกนิดเดียว นะ ทีนี้เรามาเก็บไหมค่ะ นี่เราตัดแล้วใส่เข็มเย็บนะคะ แล้วก็สอยขึ้นทีละเส้นแบบนี้ จนรอบนะคะ ก็คือจะ6ห่วง ถ้านับได้ก็คือจะมี6ห่วง พอครบ6แล้วนะคะ เราก็ค่อยๆลูด นี่ เขาจะนูนขึ้นมาเป็นตุ่มแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้เราจิ้มลงไปตรงกลาง เราไปทะลุฝั่งนี้เลย นี่ เราก็ดึงเข้านิดหนึ่ง นี่ ได้แล้ว แล้วเราก็ซ่อนเก็บค่ะ ถ้าตรงไหนที่เราดึงหรือรั้งมากเกินไปแล้วมันบุ๋มเข้าไปนะคะ เราก็ จัดทรงเขาได้ค่ะ เราก็จะได้ช่วง ตัวหมีค่ะ ได้มาแล้ว นี่ ตุ๊กตาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ตัวจะเล็กกว่าหัว เพราะ อะไร นั่นสิ เพราะอะไร ตัวค่ะ เขาจะเล็กกว่าหัว เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีแขน มีขา ก็คือโดยรวมของช่วงล่างแล้วเนี่ย ให้ขนาดไป balance หรือว่าไม่ได้ใหญ่มากกว่าหัวนัก นะคะ ไม่ได้ใหญ่กว่าหัวมากนัก นะคะ เพื่อความน่ารัก เราก็จะได้ ตัว เราเสียบก้นไว้ก่อน ก็จะได้ตัวกับหัว นี้ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปต่อกันที่แขนและขาหู โอเค ไป